วันนี้โรงเรียนของเรา โรงเรียนบ้านสบปืน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านสุวัฒน์ บรรลือลาภ และครอบครัว ได้มอบทุนการศึกษาและมอบอาหารกลางวันดีๆให้กับเด็กๆ พวกเราน้อมรับน้ำใจและมิตรภาพดีๆจากท่านเป็นอย่างยิ่ง ในวันนี้คณะครูและนักเรียนช่วยกันเตรียม น้ำหวานๆ ผลไม้แตงโมอร่อยๆ รวมไปถึงขนมและกับข้าว อาหารในวันนี้จะเป็นข้าวมันไก่ ซึ่งพวกเรานานๆทีจะได้ทาน มีทั้งข้าวทั้งไก่ทั้งน้ำพริก และที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือส้มตำ รสชาติอร่อยตามธรรมชาติบ้านเรา เขาบอกว่าส้มตำจะอร่อยอยู่ที่ความสุขของคนทาน แต่ความสุขที่เราได้รับวันนี้ ท่านสุวัฒน์และครอบครัวได้มอบให้กับพวกเราผ่านสะพาน ความใจบุญของพ่อสมณะอังสุศาสตร์และแม่สิริพรอังสุศาสตร์ ขอบคุณทั้งทั้งทั้งสองเป็นอย่างยิ่ง สำหรับวันนี้เราได้งบสนับสนุนอาหารกลางวัน ห้าพัน บาท และทุนการศึกษาอีก ห้าพัน บาท ซึ่งจะมอบให้กับเด็กๆในวันต่อไป ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านสุวัฒน์ บรรลือลาภและครอบครัวอีกครั้งด้วยน้ำใจไมตรีและขอกราบขอบพระคุณสำหรับน้ำใจที่ท่านมีให้กับเด็กๆ และที่ขาดไม่ได้คือความรักความผูกพันที่ท่านมอบให้กับเยาวชนที่จะเป็นอนาคตของชาติต่อไป
โปรตีนได้มาจากเนื้อไก่ คาร์โบไฮเดรตได้มาจากข้าว
มาจาก
ไขมันได้มาจาก
ไก่
ขอบคุณคุณสุวัฒน์ บรรลือลาภและครอบครัวที่มอบอาหารกลางวันดีๆสำหรับพวกหนู และการและทุนการศึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณ ขอบคุณแม่บ้าน
แม่บ้าน
ป้านุ
และคณะครู
พ่อแม่
พ่อแม่
และตัวเราเอง
และตัวเราเอง
เราทานได้
อาหารจานนี้มีประโยชน์ยิ่ง และเป็นความสุขที่ได้รับจากท่าน ข้าวนุ่มๆ เนื้อไก่อร่อยๆ น้ำซุปกลมกล่อม บวกกับส้มตำรสแซ่บ ปิดท้ายด้วยของหวานและผลไม้ ช่างสุขใจเหลือเกิน
ขอบคุณครอบครัวสุสวัสดิ์ค่ะ
ครับ
ครับ ค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณค่ะ อิ่มมากเลยค่ะ
ขอบคุณเนอะแปรกับตัวเยี่ยมอีตีโรงเรียนได้เนอะ
ขอบคุณเอิ่มรอแต่โรงเรียนอีแน่เอิ่ม
ขอบคุณนะคะ มาเยี่ยมโรงเรียนเราบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แทนข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนบ้านสบปืนนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณสุวัฒน์บรรลือลาภเป็นอย่างสูงนะคะ ในการเลี้ยงอาหารขนม น้ำแล้วก็ผลไม้เด็ก ๆ นักเรียน แล้วก็รวมไปถึงข้าวมันไก่ด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ท้ายสุดนี้ขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก และพระสยามเทวาธิราชตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านสุวัฒน์บรรลือลาภและครอบครัวได้นอบกราบไหว้ ก็ขอให้โปรดประทานสิ่งดีๆให้กับครอบครัวของท่าน และขอให้ท่านมีความสุขความจำเริญ มีสุขภาพที่แข็งแรง คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกการ ด้วยเถิด